ก็สวัสดีนะครับ วันนี้กลับมากับมิน่านะ ก็
Nope.
นานมากอ่ะ นานนะโอ้โดนดึง หนี หนี ขอหนี นานนานนานมากครับที่ผมจะมาแบบมาเล่นโรมมิ่งนะ เพราะว่าปกติก็ไม่ค่อยได้เล่นนะ แต่ถามว่าเล่นเป็นไหม เล่นเป็นนะ คือผม อย่างที่ผมเคยพูดไปแล้วนะครับว่า ตำแหน่งโรมมิ่งอ่ะ คือตำแหน่งแรกที่ผม ที่ผมเล่นนะ รวมถึง เอ่อ ผมเคยเล่น อ๋อ แตกนะเนี่ย แตกไว้เนี่ย แตกไว้เนี่ย นิดเดียวนะ คือผมเคยเล่นฮอนมาก่อน อาร์ โอ วี นะ แล้วก็ตำแหน่งที่ผมชอบที่สุดเลยนะ ในการเล่นฮอนนะครับ ก็คือ support นะ เน็บเดอร์ที่ จะเอาจริงเหรอ อยู่บนก็ถูกนะ โอ้ย จังหวะนี้ เฮ้ย เอาไหม เอาไหม จะเอาไหมล่ะ จะเอาไหมล่ะ เพื่อนแตกไปแล้ว แลกไหม แลกกับป่าไหม แตกไป ก็ไหนๆพูดถึงเกมฮอนแล้วนะ ก็อย่างที่ทราบข่าวนะว่าเกม เกมฮอนที่เป็นแบบอดีตของเราอะที่แบบเราเล่นกันมาตั้งนานแล้วนะ ก็ทำการปิดตัวจะปิดตัวลงนะครับในไทยนะ ซึ่งก็อันนี้ก็ยังไม่แน่นอนว่าต่างประเทศจะไม่สิ ไม่ใช่ปิดตัวในไทย ทีมงานของทีมงานเดิมของกาลีน่าอาจจะไม่ได้สานต่อนะ ซึ่งมันมีโอกาสนะครับ ผมว่ามีโอกาสนะ ผมว่าอาจจะเป็นแบบค่ายอื่นอาจจะไปซื้อไปอะไรแบบนี้ อย่างเช่น ที บี ใช่ไหมครับ ที บี ก็ยังมีให้เล่นอยู่นะ แต่ก็ไม่ได้อยู่ในกาลีน่าแล้วนะ ก็อันนี้ก็ต้องตามสถานการณ์นะครับ ก็ไม่รู้นะ ถามว่าผมจะมีโอกาสอัดเกมฮอนไหม ผมขอพูดตรงๆนะครับว่าผม ผมไม่อัดนะ เพราะว่าผมลืมไปหมดแล้วนะ แล้วก็ไม่ได้เล่นนานมากนะครับโอ้ย จังหวะนี้ จังหวะนี้ปลาไหล ยัง ยังไม่เท่าไหร่นะ ก็รอ late game ครับ ฮีโร่ทีมเรา โอ้โดนดึงอีก ไม่ช่วยนะ ไม่หานะ ปั่น ถอยเถอะเพื่อน ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นนะ ก็ขอพูดอีกหน่อยนะ ไหนๆก็จะมาฮอนแล้วนะ ฮีโร่ฮอนน่ะ ปกติผมจะเล่นนะ เลนที่ผมชอบเล่นคือเลนกลางนะ กับ support นะครับ อันนี้คือสองเลนที่ผมชอบเล่นนะ แล้วก็ โอ้ ตายไหมเนี่ย ตายไหมเนี่ย เออ แลกกับ carry ได้คุ้มนะ ว่าไงเทลว่าไงเทล ไม่โอ้โห stun ไม่โดนตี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 ต่อครับก็มีเลนกลางกับเลนกับในส่วนของ support ที่ผมชอบเล่นตัว support ที่ผมแบบเซียนเซียนแบบเซียนมากๆเลยนะก็คือโมนาดนะคือถ้าใครรู้จักอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะเป็นโมนาดนะเป็นผีเสื้อนะครับซึ่งตัวมันนะผมว่าจริงๆผมอยากให้มีมากนะแล้วคือเสน่ห์ของการเล่น support ในเกม MOBA คือการแบบ ชิงหวานเว้ย อันนี้คือแบบสนุกมากเลยนะ โอ้ ถ้าแบบเกมมันเปิดกันจริงๆแล้วแบบ มันตึงแล้วมันแบบ ไม่ได้เสียเปรียบอะไรขนาดนั้นน่ะ จับได้ไหมโอ้ยเขาหนีแล้วอ่ะเอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อยเพื่อนเออแตกไป คือเวลาแบบ support แบบชิงหวานกันแบบแก้หวานกันไปแก้แก้หวานกันมานี่คือแบบ คือความรู้สึกผมนี่คือสนุกมากเลยนะเทลระวังโดนดึงนะเพื่อนเอาสิมาสิมาสิ ช่วยเพื่อนอะช่วยได้เท่านี้ <laughs> ขอโทษนะเพื่อนโดนดึงเอง เราช่วยได้เท่านี้นะ โอเคครับผมขอกลับมาเข้าสู่เกมนะเพราะว่าผม ออกนอกเรื่องไป มากพอสมควรนะ ก็ตอนนี้ก็สกอร์โอ้โหได้ไหมได้ไหม เฮ้ย เคลียร์ creep นะครับเคลียร์ creep อย่างเดียวนะ เคลียร์ creep ก่อนนะครับตอนนี้สกอร์ทีมผมก็ห้าต่อเจ็ดนะก็เสียเปรียบเหมือนเดิมนะครับก็อย่างที่ผมเคยบอกนะครับว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบออก Sonic Boots กับ รองเท้ากันซีซีนะเท้าฟ้ากับ Sonic Boots นะครับก็อันนี้คือส่วนตัวผมนะผมว่ามันคุ้มที่สุดแล้วก็ใครจะทำตามก็ได้ใครไม่ทำตามก็ได้นะว่าแตกไหมเนี่ย เพื่อนมาปิดแล้วนะมาดิมาดิเอ้ย ไม่มีนะผมไม่มีแล้วน่าจะแตกนะครับ แตกที่เดินคุ้ม ได้เท่านี้นะไม่เป็นไรนะถามผมนะถ้าถามผมนะถามว่าผมชอบเทลไหมขอตอบตรงๆนะครับถ้าเทลกับแวนผมเอาเทลแต่ถ้าเทลกับไวโอผมเอาไวโอนะเพราะฉะนั้นหรือว่าถ้าเทลกับยอนเนี่ยผมก็เอายอนนะแต่ก็เป็นตัวเลือกที่ดีกว่าแวนนะ โอ้ยอย่าตายนะเพื่อน ปล่อยได้ปล่อยนะเอาจริงๆนะ ป้อมเลือดป้อมเหลือแค่นั้นอะ ไม่น่าตายนะเทลยังไม่ค่อยมี damage นะครับ ถอยก่อน โอ้ยแตกแตกเถอะ เริ่มเริ่มไอ้นี่กัน เอ้ย ได้ไหมได้อยู่ เขาจ่าย skill ไปหมดแล้วนะทำให้ได้ดิ โอ้ ป่าแรก carry ไม่คุ้มเลยเอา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  ไป ผมไม่น่ากันเลยผมน่าจะปล่อย ผมน่าจะปล่อย เกมนี้ตึงอยู่แล้วนะครับ แจกกันดีจริงๆทีมกู
ควยไม่ไม่มีประโยชน์ไอ้เหี้ย ไม่มีประโยชน์ควยเลย
ปลาไหลศูนย์สี่นะครับ ก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ ในตำแหน่งของโรมมิ่งบนสูงนะ บนสูงนะ ผมจะพูดตรงๆนะ บนสูง ตายไหมน่ะปลาไหล ก็ต้องมาช่วยเพื่อน มาดิ มาดิ ขอเถอะ ขอเถอะ โอ้โห เฮ้ย ตายแล้ว โอ้ย เทล เทล ถอยเลยเพื่อน เทล โดนดึง เออ ถอยเลย ปล่อยไปเลย <laughs> เริ่มอารมณ์กันแล้วนะครับ
โอ้ยเหี้ย
ฟลอเรนติโน่นะ
เหี้ย
เกมค่อนข้างแย่มากนะครับ เกมนี้สกอร์แบบแปดต่อสิบหกแล้วดูป้อมผม เอาบน บนเอาอีกแล้ว อ่า โอ้ย ได้ไหมโอ้โหฮายาโตะเก็บหมด เอา เอาหน่อยเพื่อน เอาหน่อย เออ ในรูปเกมแบบนี้ผมขอพูดตรงๆว่าเราต้องเคลียร์ creep นะ แล้วก็อาศัยจังหวะที่เขาเล่นพลาดนะครับ เล่นพลาดเล่นแบบหิวนะ ได้ไหมเทล เทลตีหน่อยเพื่อน ถอยเลย เออ <laughs> ฟอร์เรนนี่คือแบบไอ้นี่กันแล้ว เขา เขาขึ้นมากเลยนะ ขอ เอ้ย เอาเถอะ เออ เอ้ย หนีก่อน หนีก่อน ใจเย็นๆครับ ใจเย็นๆนะเพื่อน อย่าด่ากันเลย เกมแบบนี้ มัน มัน มันเป็นไปตามอารมณ์ของเกมนะครับ คือก็ผมก็เข้าใจเขาแหละ ถ้าแบบทีมเราเล่นไม่ดีนะ อันนี้ผมขอพูดตรงๆนะ คือปลาไหลอ่ะ ตัวปลาไหล ถ้าใครเคยเล่นปลาไหล ผมว่าเขา เขาน่าจะเคยเล่นอยู่แล้วแหละ ตัวปลาไหลเองไม่ใช่ตัวที่แบบกดเลนใครได้แบบโหดขนาดนั้นนะ ในช่วงของต้นเกมนะ แล้วก็โอ้ตัวมันอ่ะต้องอาศัยในส่วนของ late game อย่างมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นต้นเกมพยายามทำเท่าที่ทำได้นะ แต่เถอะคุณ ผม ผมกัน carry ดีกว่านะ <laughs> ผมพูดตรงๆนะ ผมกัน carry ดีกว่า เฮ้ย มาดิ ตอนนี้เราต้องหวังกับเทลนะครับ เพราะว่าถามว่าฟลอเรนติโนได้ไหม คือฟลอเรนติโนมันเป็นตัวต้นเกมนะ ถ้า late game ไปเราก็แย่นะ แล้วช่วงตอนนี้คือมันจะไป late game แล้วครับ ช่วงนี้คือช่วงกำลังที่แบบจะไป late game แล้วอะ แล้วไฮยาเตะมันก็จะเรียกว่า late game เลยก็ได้นะครับ เพราะว่าไฮยาเตะนี่ของเขาแบบนำเยอะมากเลยนะ มาดิ มาดิ แตกไหม โอ้โห ทีเดียว เทลมาไม่ทัน เออ สวยเพื่อน ได้ไหมได้ไหมโอ้ปลาไหล เอาไงว่าไงว่าไง อย่าตายนะ อย่าตายขอร้อง เราต้องทำยังไงก็ได้ให้เทล เทลได้ตีฟรีครับ ในเกมเนี้ย เอาจริงๆ เทล เทลไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีเลยนะครับ คือถ้าใครเจอซูเปอร์แมนเนี่ย แล้วเอา carry ขาตายมานี่ผมไม่แนะนำอย่างมากเลยครับ คือถ้าเขาเอา flicker มาแล้วเขาไถ ไถออกจากป้อมได้นะ คือเขา flick มาแล้วไถเราออกอย่างเงี้ยคือ <laughs> แทบจะแบบหมดโอกาสแล้วนะครับ ผมพยายามพิมพ์พิมพ์หาปลาไหลเขาหลายรอบแล้วนะ เหมือนเขาจะไม่ฟังผม ไปช่วยเพื่อนนะ ทันไหมเนี่ย เออ แตกไปเถอะ ป่าเขาแตกแล้วนะ เขาต้องต้องอาศัยจังหวะแบบนี้นะครับ เออ แตกอีกตัวนึง เทลเทลเอาหน่อย ผมผมพยายามกัน carry นะ เออ อีกตัวนึง เออ นั่นแหละ ต้อง <laughs> ต้องอาศัยจังหวะแบบนี้เท่านั้นนะครับ ถึงแบบเราจะชนะเขานะ แล้วผมอะต้อง target หลักที่ carry อย่างเดียวเลยนะครับ เพราะว่าอย่างที่แน่ปลาไหลปลาไหลไม่ผมไม่อยากพูดถึงเขาอะมาดิอืมหนีไม่ได้นะ รอของนะครับ มาตีดี มาตีดี โอ้ยพิมพ์ พิมพ์ โอ้ย เสียของ เดี๋ยวเสียของ เดี๋ยวคอยดู เฮ้ยเสียจริงเหรอวะ ตายตัวไหมเนี่ย เสียเกิด เสียของ <laughs> ทำไมล่ะ เออ โอ้โห ไปดูนะครับ ไปดูนะ เดี๋ยวผมกอให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมกอให้ดูนะ ว่าเขาพิมพ์จังหวะไหน เขาพิมพ์จังหวะที่ผมบอกหรือว่าเขาพิมพ์จังหวะแบบก่อนคองเกิด ไปดูเดี๋ยวเดี๋ยวผมกอให้ดูแล้วก็เป็นยังไง มาดิ มาดิ target target ผมอะมีตัวเดียวคือเทล คือถ้าเทล เทลไม่เข้าผมไม่ยืนหน้าแน่นอน คลิกเทลตายทีมผมก็แพ้ ผมพูดแค่นี้ เออจะแพ้ไหมเนี่ย เออ เอาหน่อย เออ นั่นแหละ คือผมไม่ขึ้นหน้าแน่นอน อันนี้ผมขอพูดตรงๆนะ เพราะหนึ่ง เทลไม่ใช่ carry ที่ คือเกมนี้อย่างไงไม่รู้อ่ะ ดูฮีโร่มัน ตัวมันต้องเข้าทำเทลอยู่แล้ว แล้วถ้าเทลตายทีมผมไม่มี damage เลย คือยังไงเป็นตายร้ายดียังไงผมต้องการเทลให้ไม่ตาย จะไม่ยืนหน้า อันนี้คือ target ของผมเลยนะในเกมนี้นะ คือเขาเขาผมไม่อยากคุยกับคนประเภทนี้นะ เอาจริงๆนะครับ หน้าอย่างไงปลาไหลอ่ะ ผมเห็นปลาไหลหลายรอบแล้ว อันนี้ผมไม่ได้พึ่งเขานะ แต่ ผมเห็นเขาหลายรอบแล้วนะว่าเขาชอบแบบยืนขึ้นสูงอะไรแบบเนี้ย ก็ให้ปลาไหลกับฟอร์เรนเขาก็ไอ้นั่นไป แต่ผมอะกันเทลร้อยเปอร์เซ็นต์ เทลตายวอลแพ้แน่นอน ผมพูดเลย ผมกล้าพูด แตกไหมแตกไหมแตกเถอะ เอ้ยเสียเกิดแล้ว ผมใช้เกิดไม่ได้แล้ว เฮ้ย ขอโหไม่มีตัวมาตี เทลมาไม่ทันนะ ได้ไหม ได้ไหมขอให้ยายตัวนึงเถอะ ขอให้ยายตัวนึง เออ ขอเถอะ เรียบร้อย หมดอารมณ์นะอันนี้จริงนะ คือตัวเอง ตัวเองแบบ พลาดเอง ตัวเองเล่นไม่ดีแล้วทำไมต้อง มาด่ามาแบบ ด่าคนอื่นทั้งทั้งที่ตัวเองผิด แล้วก็ คือผมพูดตรงๆนะ ฟอร์เรนไม่ได้เล่นดีเลยนะครับ เขาเล่นในระดับในปริมาณที่แบบ โอเค เล่นได้ อันนี้คือ rank คอนนะครับ ก็ ผมเฉยๆกับเขานะ ผมพูดอย่างนี้นะ มาดิ แตกดิ ulti เป็นตัวแก้ทางอย่างดีเลยนะครับ ทั้ง ซูเปอร์แมนทั้ง เพนนะ คือแก้ทางได้ดีมากเลยนะครับสำหรับมีน่านะ เอาคองเลย ตีนะ ผมขอร้องอะตีเนี่ยเรียกไม่มาแล้วก็ไปยืนข้างหน้าแล้ว
ตีตีตีไปผมยืนรออยู่ตีไป
ผมไม่อยากพูดกับคนประเภทอย่างเงี้ยคือ
นั่น
หนึ่งคือเขาไม่ฟังใครแล้วมันสื่อสารยากอะมัน communicate ยากอะผมไม่อยากจะคุยกับเขา กลับมากันทิวอย่างเดียวผมผมพูดเลย ซูเปอร์แมนอยู่ข้างล่างนะ เดี๋ยวผมอาจจะไปกันเลนนะเขาตายสี่ผมไม่รู้ว่าจบได้ไหมแต่ผมต้องการเลนล่างนะครับเพราะว่าเลือดผมก็ไม่มีแล้วด้วยนะ อืมเขาตายไปสามตัวนะ เดี๋ยวผมขอ ขอ wave นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปเติมเพื่อนจะจบได้ไหม จบได้หรือเปล่า <laughs> เคยดูนะชิงร้อยชิงร้อยชิงล้านนะ ไปครับเขาเขาตายสามตัวแล้วนะ ไม่รู้ว่าจะเกิดทันไหมโอ้ยเพื่อนเพื่อน จะทันไหมเนี่ยเราจะเติมทันไหมเนี่ย carry อย่าตายนะขอร้องอย่างเดียว <laughs> carry อย่าตายโอ้โอ้ซุปซุปเปอร์แมน เรียบร้อยเขาแตกห้านะครับผมมองว่าเกมนี้น่าจะไม่มีปัญหานะครับโอ้ย โอ้โห ก็จบไปนะครับสำหรับเกมนี้นะ รอดูแล้วกัน ใคร เอ็ม วี พี ก็รอดูแล้วกันเถอะ ก็เห็นเห็นกันอยู่ว่าใครเล่นดี เฮ้ย น่าเบื่อเจอกับคนประเภทอย่างนี้นะ วันนี้ก็เท่านี้ครับ ผมไม่อยากจะพูดมากนะ บ๊ายบาย